คุณผู้ชมคะ GISTDA นั้นมีเทคโนโลยีระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับเรื่องของหมอกควันไฟป่าได้ก็คือระบบ MODIS นะคะสามารถที่จะตรวจรับได้ถึง 4 รอบต่อวัน ก็ไปสำรวจมาพบว่ามีอยู่ 6 จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่มีความเสี่ยงสูงในการที่จะเกิดไฟป่าได้ มาเปิดกันว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะคะ โดยที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ GISTDA ได้เปิดเผยข้อมูลภาพจากดาวเทียมระบบ MODIS ค่ะ แสดงให้เห็นถึง 17 จังหวัดภาคเหนือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า โดยในช่วง 7 วันนี้มีพื้นที่เสี่ยงสูงอยู่ที่จังหวัดตาก ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ แพร่ และน่าน 6 จังหวัดนี้นะคะ ส่วนจังหวัดที่เหลือพบพื้นที่เสี่ยงในปริมาณน้อย เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกในหลายพื้นที่ของ 17 จังหวัดภาคเหนือ ส่งผลทำให้มีความชื้นเพิ่มมากขึ้น ข้อมูลนี้ค่ะถูกส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปวางแผนในการจัดการเชื้อไฟแล้วก็ทำแนวกันไฟในพื้นที่เสี่ยงแล้วค่ะ จะได้ลดความรุนแรงลดความเสียหายที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย GISTDA ยังคงติดตามแล้วก็รายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้กับทุกหน่วยงานจะได้นำข้อมูลตรงนี้ไปบริหารจัดการพื้นที่ได้ค่ะ ส่วนที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ได้มีการประชุมแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและมลพิษจากหมอกควันในปี 2564 นายศิริวัฒน์ ปุปผาเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวนะคะว่าปีนี้ดำเนินนโยบายการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองในภาพรวมหลังจากที่ไปตรวจพบจุดความร้อนสะสมตั้งแต่มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์ว่ามีทั้งหมด 1,392 จุดคิดเป็นร้อยละ 8.33 ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว พบมากที่สุดที่อำเภอแม่เสรียง 574 จุดค่ะ เน้นย้ำว่าทุกตัวชี้วัดจะต้องลดลงไปร้อยละ 50 จากปีที่ผ่านมาให้ได้ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ภายใต้แคมเปญแม่ฮ่องสอนลดการเผาจากหมอกหนาวสู่หมอกฝนไร้หมอกควันกำหนดออกมาให้ 2 ห่วงนะคะ ก็คือ 1 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมเป็นช่วงชิงเผาช่วง 16 มีนาคมถึง 4 เมษายน และ 16 ถึง 30 เมษายน เป็นช่วงห้ามเผาเด็ดขาด และในวันที่ 5 ถึง 15 เมษายน ก็จะผ่อนปรนให้เกษตรกรจัดการเชื้อเพลิงในที่ดินทำกินได้ ในแต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้านละไม่เกิน 2 วันค่ะ โดยจะต้องมีการประสานความร่วมมือกันนะคะ เพื่อที่จะลดปริมาณฝุ่นละอองฝุ่นควันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ